สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะพากันไปเดินที่ตลาดสดค่ะ ตื่นกันตั้งแต่เช้านะคะ เราก็จะออกจากบ้านกันประมาณ8โมงได้ค่ะ ลูซี่เนี่ยเขาก็ลุกมาจากเตียงแล้วนะคะ แต่มาขอนอนต่อที่โซฟาเนี่ยเกือบทุกวันเลยค่ะ
อะไรนะคะ
Vamos. จะงอนอะไรนักหนาล่ะเนี่ย หายงอนสักทีเถอะ คุณพ่อเนี่ยเขาก็จะออกไปด้วยนะคะ ก็จะไปหาดูขนมของกินค่ะ รถก็มาเตรียมที่นั่งให้กับลูซี่ค่ะ เราจะไปตลาดใต้กัน ไปหาซื้อของกินแล้วก็ซื้อผักนะ วันนี้อากาศหนาวด้วยนะ เย็นอ่ะ
พูดลิ้นใหม่
<laughs> หมูปิ้งนมสด อ๋อหอมมากเลยอ่ะ น่ากินค่ะ เราก็มาถึงตลาดแล้วนะคะ โอ้ย ผักกาด อุ้ยนี่ไง ปลา อู้ตัวใหญ่ มีใบยอ ชะอม ต้นไม้ก็มี
อันนี้เป็น
สับปะรดสับปะรด มะรุม10 บาทเนี่ย ปลาทอด โอ้ย ดู พ่อกินไหม พี่เขาชอบดู รอกลับบ้านไม่ไหวค่ะ อยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง ได้ต้นมะนาวมาด้วยนะ มะนาวเนี่ยเราก็มาปลูกกันเลยนะคะ จะได้โตเร็วๆนะทันกินค่ะ
ปลูกข่ากันค่ะ ข่าเหลืองใหญ่นะ หน่อสวยมากเลยอ่ะ กลิ่นมันหอมมากเลยนะ แล้วดูแตกมาใหม่เนี่ย แช่น้ำไว้3 วัน รากมันก็ออก
จะไปไหนคะ
อาวิกิ
จะไปบิ๊กซีอีกแล้ว ระวังหมากัดนะ
อันนี้
ไม่ไป
เดี๋ยวอยู่ดิ
ช่วยป่ะล่ะ
ไอ้
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เก่
เนี่ย แม่แน่
อ่า
ตัวหานี่มาวนเวียนตรงนี้ก็ถูก
เขียดตะปาด
La rana.
มีเยี่ยวตา
La rana con 1, 2, 3.
อย่าไปยุ่งกับมัน
Rana.
อย่าไปยุ่งกับมัน
ไล่ไป
Ahí te la.
ตัวอะไร ไม่รู้สิ
ใครส่งอะไรมาให้คะ ลูซี่อยากแกะเองค่ะ
เปิดซิอะไรคะ มีอะไรคะ โอ้ยสตอค่ะ เอาออกมาแล้ว
Mira, ¿qué es esto?
โอ้ยสตอจากต้นสดๆเลย
Trae una telaraña. Araña.
และอันนี้ค่ะก็ถูกใจมากที่สุดเลยนะ เป็นพริกแกงค่ะ พริกแกงคั่ว พริกแกงกะทิ พริกแกงส้ม เราก็ไม่รอช้าค่ะ ที่จะทำอาหารโปรดของเรานะคะ เพราะว่าเรามีของครบหมดแล้วนะ กินพร้อมกับผักนึ่งค่ะ
หนาวเหรอ ช่วยกันเช็ดช่วยกันเช็ด
Mamá, me da tu estómago, tú limpia. Mira, tú limpia aquí.
โน้ฉีดหลายๆที่สิลูก
¿Qué?
มาทางนี้ด้วย
Aquí. Ahora límpialo.
เช็ดรถกันเสร็จนะคะ เราก็จะพากันไปหายายค่ะ จะไปเก็บไข่ไก่กันนะคะ
Ah, me lo das.
จะไปไหนคะ จะไปไหน
แกะไข่
เก็บไข่ ไป เดินไปแล้ว
Ah, แกะ
เดินไปเลยค่ะ
ไข่
เดินไปเลย
¿Qué?
นู่นไงนู่น ตามยายไป ตามยายไปแล้ว
No.
มาแล้ว ไป เข้าไปแล้ว
Amigo.
อือฮึ
Ah, vamos.
จ้า วันนี้มีกี่ลูกดูซิไปแล้วเข้าไป <gasps> นู่นไง
อันนี้
เก็บเลยลูกเก็บเลย
ระวังแรงลูก
เบาๆนะเบาๆนะเดี๋ยวแตก
นะ โอ้
<laughs>
ห้าลูกเนี่ย
หกลูก
โอ้โหลูซี่
เก่งมาก เอาให้ยายให้ยาย
เก่งเก่ง
ให้ยาย
ยายเนี่ยไปก่อน
มาออกมา
หมดแล้วอาหารมัน
อย่านะ เรียกพี่ไก่นะลูก
ไข่เยอะๆเดี๋ยวจะกินข้าวเยอะ ขนมอะไรอ่ะ กล้วยทอด
เอามาเลย
พอช่วงตอนเย็นเนี่ยเราตั้งใจจะออกมาหาอะไรกินกันก่อนนะคะ แต่ว่าขับรถผ่านมาเนี่ยมันก็เจอแสงไฟแบบนี้ค่ะ ก็เลยจอดรถให้ลูซี่เนี่ยวิ่งมาดูนะคะ เขาก็ชอบใหญ่เลยค่ะ ก็ปล่อยให้ลูซี่เล่นอยู่สักพักหนึ่งค่ะ จริงๆก็ไม่อยากจะกลับบ้านแล้วนะคะ ติดเล่นมากกว่าค่ะ แล้วก็ดึกแล้วด้วย เราก็จะไปหาอะไรกินกันค่ะ
โอเค ไม่ได้
อ้าว ไอ้โอ้โห
Despacito.
A ver, a ver. Sí, poco. Muy bien. Muy bien. A ver, este está aquí.
หมุนหมุน
Sweet. A ver este. Come. Va. Muy bien. ¡Uy! La lechuga. Muy bien. Ahí vamos. A espaguetis, a espaguetis cuando acaba. Es mi mamá. Fui.